ไปดูที่บุรีรัมย์กันต่อคุณผู้ชมผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยยังเจอว่าชาวบ้านเขายังคงใช้ชีวิตด้วยความกังวลใจนะครับแม้ว่าในพื้นที่บุรีรัมย์จะไม่มีการปะทะกันเป็นเวลากว่าสองสัปดาห์ภายหลังมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงแต่สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะยังไม่คลี่คลายครับเนื่องจากพบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาทั้งเรื่องของการปรับปรุงเส้นทางลำเลียงอาวุธหนักประชิดแนวชายแดนรวมถึงการเผยแพร่ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ในลักษณะที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการยั่วยุและท้าทายอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยรายงานบอกว่าได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็มีการเก็บกู้วัตถุระเบิดและก็กระสุนปืนใหญ่ที่ตกค้างในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดลูกนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีวัตถุระเบิดที่ยังไม่ทำงานอยู่ระหว่างรอการทำลายอีกประมาณห้าลูกโดยยังคงมีการสำรวจและเก็บกู้อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ ทีนี้ถ้าไปถามชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเกษตรกรเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังคงใช้ชีวิตกันตามปกตินะยังออกมาประกอบอาชีพแต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากกังวลว่าอาจจะยังมีวัตถุต้องสงสัยหรือว่าระเบิดเนี่ยมันตกค้างอยู่ในพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังกันไปครับ ขณะเดียวกันเหตุการณ์ปะทะที่ผ่านมาก็ได้สร้างความหวาดกลัวส่งผลทำให้หลายครอบครัวต้องอพยพและก็ขาดรายได้จึงเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเร่งแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจนพร้อมกับมีการทบทวนมาตรการเยียวยาให้สอดคล้องกับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ก็เลยก็บ่ก็บ่อยากให้ยิงชาวบ้านดอกเนาะอยากไปยิงอั่น
เขมรติ
คนที่มันก่อเหตุนั่นล่ะว่าก็ลิตนชาวบ้านเขาอยู่ดอก
ครับ
ก็เลยว่าโอ้สั่งบ่ไปยิงอั่นบักฮุนเซนน้อก็เลยว่าจั่งซี้เนาะอืมเขาก็เลยว่าโอ๊ยสิไปยิงหม้องใดแล้วเรือนเขาอยู่หม้องใดก็จั่งว่าอยู่นั่นล่ะเพิ่นว่า
เออ ตอนนี้เรายังผวาอยู่บ่ยาย
ผวาอยู่จ้ะแฮ่งแต่อั่นก็ตั้งแต่อพยพกลับมาแฮ่งเสื้อผ้าบ่ทันออกจากกระเป๋าอยู่จ้ะ
ไม่งั้นก็ไม่จบหรอก ก็อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็อพยพอพยพกันอยู่นี่แหละ ครับอพยพไปเรื่อยอะไรประชาชนยังแย่นะไม่มีงานไม่มีเงินเรื่องไงขี่ไปอพยพก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินมากมายอะไรนักแต่ก็ต้องใช้ทุนเราอีกใช่ไหมทุนเราจะเอามาจากไหนเราไม่ได้อยู่ที่พื้นที่และไม่มีอะไรทำ
ทีนี้ถ้าไปดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่มันก็สอดคล้องกับที่ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคุณผู้ชมเพราะว่าคือมีข้อมูลจากพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับระบุถึงความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่ากังวลแต่ว่าฝั่งทหารไทยได้เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาทั้งเรื่องของการปรับปรุงฐานที่มั่นทำถนนเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลที่อยู่ตามแนวชายแดน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปพบโดรนจากฝั่งกัมพูชาบินเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ไม่มากเหมือนช่วงที่มีการปะทะกัน โดยลักษณะจากการตรวจสอบเป็นโดรนตรวจการครับโดยมองว่าสถานการณ์ในปัจจุบันแม้ว่าจะอยู่ในห้วงของการหยุดยิงแต่ทหารในพื้นที่มีการประเมินบอกว่าอะไรก็ยังไม่แน่นอน แม้จะยังไม่มีการใช้อาวุธแต่ยังพบเรื่องของการสื่อสารของฝั่งกัมพูชาที่พยายามสร้างข้อเท็จจริงบิดเบือนข้อเท็จจริงมาโดยตลอดเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยเพราะที่ผ่านมายืนยันว่ากัมพูชาเนี่ยทำพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอดโดยทางฝั่งไทยยึดมั่นในพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้และก็ทำให้เวทีโลกได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันครับเรื่องของการเยียวยาจิตใจทหารของไทยเราเองก็สำคัญนะครับในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับทางโรงพยาบาลค่ายวิวัฒน์โยธินได้นำทีมแพทย์เติมขวัญบำรุงใจทหารชายแดนลงพื้นที่ไปตรวจประเมินสุขภาพร่างกายครับคุณผู้ชมสภาพจิตใจแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อกำลังพลภายหลังจากสถานการณ์สู้รบที่ผ่านมาเพื่อให้สามารถให้การช่วยเหลือและก็รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับการดำเนินงานเนี่ยครอบคลุมทั้งการทำแบบประเมินพูดคุยคลายความกังวลตรวจสุขภาพกำลังพลที่มีโรคประจำตัวรวมถึงการเฝ้าระวังภาวะความเครียดหรือว่าบาดแผลทางใจและการเรื่องของการปฏิบัติภารกิจนะครับโดยหากพบผู้ที่มีความเสี่ยงก็จะดำเนินการส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรักษาและฟื้นฟูทันที ขณะที่ร้อยเอกพิพัฒน์พันเลียวทหารแพทย์ด้านจิตเวชโรงพยาบาลค่ายวิวัฒน์โยธินท่านบอกว่าจากการประเมินในเบื้องต้นพบว่ากำลังพลส่วนใหญ่มีขวัญกำลังใจที่ดีครับได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาและประชาชนพร้อมกับยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลังครับ